สวัสดีครับ รถครอบครัวอเนกประสงค์มาอีกแล้วนะ วันนี้มาเป็นคู่นะครับ EP ที่แล้วผมรีวิวคัน ปี 19 ไปให้ดูนะ EP นี้มาปี 18 นะครับผมใครหารถครอบครัวอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะครับ แนะนำเลยนะครับสองคันนี้นะยังว่างอยู่นะครับ สามารถจองได้นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 บาทนะ เป็นตัว 1.5V ปี 2018 นะครับ เลขไมล์130,000 โลนะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดการรับประกันเนี่ยให้ในสัญญาเลยนะฮะนี่ครับ อ่ะคันนี้นะเป็นตัว 1.5V นะครับนี่ฮะ ก็มาดูตัวรถเลยนะครับ ไฟหน้านะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับทั้งไฟต่ำไฟสูงนะ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว V นะครับ ตัว V เขาจะมี daytime running light มาให้นะครับเนี่ย daytime running light มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับโคมไฟหน้าแท้เดิมนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะ กระจังหน้าแบบ โครเมียมแล้วก็มีร่องระบายนะครับนี่มีรูระบายความร้อนเนาะตัวหม้อนงหม้อน้ำนี่ซูมให้ดูเลยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีเอียงนะครับ ได้แท้เดิมแน่นอนเนาะขอบด้านล่างนะครับ นี่ที่จะโดนกันเยอะๆนะ อันนี้ก็ไม่มีร่องรอยนะครับร่องรอยใช้งานน้อยมากนะครับ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บงานให้ก่อนส่งมอบอีกทีนะครับ อ่ะนี่ฮะ มาต่อที่ด้านข้างนะ ด้านข้างเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบขนาด 15 นะครับ ได้เป็น two-tone นะครับ หน้าดำปัดเงานะครับนี่ฮะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ช่วงล่างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะลูกค้านะ ผมเอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่น่าใช้มากนะล้อยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้นะครับ เสา A นะเขาจะแรปสติกเกอร์มานะครับ ทั้งทุกรุ่นเนาะนะครับ คันนี้เป็นตัว V นะครับ บานสไลด์เขาจะเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ลูกค้านี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังคลุม two-tone มาให้นะครับ เป็นดำแล้วก็แถบน้ำตาลพร้อมด้ายน้ำตาลมาให้อย่างนี้เลยนะครับ เป็น7ที่นั่งนะ นี่มองไม่เห็นแถว3ใช่ไหมนะครับ นึกว่า5ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คันนี้ พับเบาะขึ้นมานะครับ นี่ฮะตัวเบาะแถว3นะเขาจะซ่อนอยู่ใต้ แถวที่2นะครับนี่ฮะ สามารถพับขึ้นได้นะครับ นี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตวางก่อนเนาะ โอเค ต่อกันนะครับ อันนี้นะแถว2นะครับ แถว3เนี่ย <laughs> อาจจะต้องใช้2มือนะถ้ามือเดียวเนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับนี่ฮะจะเป็นแถว3นะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ มีหัวหมอนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แถว2นะครับ นี่นะ อึ๊บ นะฮะ เห็นไหมฮะ3ที่นั่งเป็น3แถวแล้วนะครับ ด้านท้ายนะ ท้ายเนี่ย นี่ครับมีดีไซน์ออกมานะครับ เป็น LED นะครับ สีแดงนะครับ พร้อมโคมดำนะครับ นี่สวยๆแบบนี้แล้วก็มีแถบ มาที่กันชนเนี่ยนะครับ เป็นดีไซน์สีดำมาให้ด้วยนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ซ่อนอยู่ใต้มือเปิดนี่บนทะเบียนเลยนะครับ นะ อ่ะ มาชมท้ายกันหน่อยนะครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมาเห็นไหม นะครับ ตัวเบาะแถว3เห็นไหมฮะเขาซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งแถว2นะครับ ใต้ที่นั่งแถว2นะครับ ถ้าเราจะเอา มีผู้โดยสาร7คนนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดึงขึ้นมานะครับ เป็น7ที่นั่งได้นะครับ นี่ฮะก็ยังมีพื้นที่วางสัมภาระให้ด้วยนะ ด้านท้ายนะครับนี่ฮะมีกล่องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะครับ เก็บเครื่องมือนะครับร่มนะรองเท้าได้หมดนะครับ มี belt นะ สายคาด belt ทุกที่นั่งนะครับ แอร์นะครับ ปรับแยกนะฮะตอน2กับตอน3นะฝ้าสะอาดสะอ้านนะลูกค้าร่องรอยขีดข่วนการใช้งานน้อยนะ นี่ฮะก็จะมีประมาณนี้นะที่ยังไม่ได้รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดไม่ได้สปานะครับนี่ฮะ แต่รับประกันได้เลยนะครับสวยๆใสๆไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีขาดนะแม้กระทั่งตัวเบาะนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยนะครับ ลูกค้า คันนี้นะเป็นรถปี 2018 นะครับ 1.5V นะครับ ปี 2018 เลขไมล์ 130,000 โลนะ นี่ฮะ ดิสเบรก4ล้อนะครับ นี่ฮะตัวมีตัวแถบ คาดดีไซน์มาให้ด้วยสีดำนะครับ เป็นไฟฟ้าเห็นไหมฮะสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะฮะ นี่ครับขึ้นลงสะดวกสบายนะ บ้านไหนมี ผู้สูงอายุด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกนะครับตัวเล็กๆน้องหนูนะครับนี่ฮะขึ้นลงได้ทั้งสองฝั่งสะดวกสบายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาชม ตัวห้องเครื่องกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชม ภายในคนขับอีกทีนึงนะครับ อ่ะนี่ฮะ ตัวห้องเครื่องนะฮะขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ รถรับประกันนะครับ ลูกค้าว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ ได้โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับนี่ฮะ ผมให้ดู รอบๆก่อนนะ ได้แท้เดิมนะครับ ลูกค้าไม่มีร่องรอยการ งัดแงะ การแต่ง ต่างๆนะครับเนี่ยเครื่องแห้งๆเดิมๆนะ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีการแตกรั่วไหลของซีลของประเก็นต่างๆนะครับลูกค้า นี่ นะฮะ นี่ครับ น็อตแก้มนะ ไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับ นี่ฮะสติ๊กเกอร์ตัวปั๊มนูนโตโยต้านะ แท้เดิมนะครับ ตัวซีลนะเห็นไหม จิกนุ่มๆเข้านะ แล้วก็เดี๋ยวเขาคืนตัว นะครับ นี่ฮะ สติ๊กเกอร์เติมยาแอร์อยู่ครบนะครับ ตัวแผงกันความร้อนเห็นไหมครับ ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะครับ นี่ฮะ น็อตแก้มซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับ แผงจิ้งหรีดนะฮะอยู่ดี ไม่ซีดไม่จางไม่กรอบนะครับ นี่ฮะ มาร์ค QC แต้มสีเดิมอยู่นะครับนี่ฮะคานลงคานหน้านะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะลูกค้านะฮะปี 2018 นี่ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน 137,000 โลนะสนนราคา 499,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 บาทนะครับ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ ได้เป็น เครื่องเบนซินนะครับ ประตูกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ ตรงนี้ก็จะมีตัว นวมแล้วก็ หุ้มผ้ามาให้เนาะนะครับเนี่ยฮะ จะได้เป็น push start นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว V เนี่ยจะสามารถเปิดปิดบานสไลด์ได้จาก คนขับนะครับ นี่ฮะ พวงมาลัย3ก้านแบบ multifunction นะครับรับ เพิ่มเสียงเบาเสียงนะเปลี่ยนช่องคลื่นวิทยุได้นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวน่าคิดว่าน่าจะล้างออกนะลูกค้าเป็นคราบเหมือนคราบไอศครีมคราบน้ำหวานอะไรนะ ได้จอนะครับ touch screen แท้เดิมโรงงานนะครับแอร์แบบดิจิตอลนะฮะมาแล้วนะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือนะครับ แล้วก็นี่ฮะเบาะฟูๆตึงๆเลยนี่คนขับนะฮะใช้งานเยอะสุดแล้วนะก็ยังไม่มีปีไม่มีแตกนะครับฟูๆตึงๆแบบนี้คุม two-tone มาให้นะครับ สวยๆใสๆนะครับ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะลูกค้าก็ เดี๋ยวก่อนรับรถเนี่ยผม ทำให้เนียนกริบเลยนะฮะ ล้างดูดฝุ่นนะนี่คอนโซลนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ ภายในนะครับฝ้าสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีอักขระนะครับ นี่มีตัวกรองอากาศให้ด้วยนะฮะ นี่คันนี้นะครับจะมีจอกลางนะครับ entertain ระหว่างเดินทางเนาะ นะครับ นี่ฮะเป็นจอกลางนะครับ แอร์แยกนะครับ ปรับ เปิดปิดแล้วก็ปรับพัดลมแอร์ได้นะครับ นี่ฮะก็จะมีแค่ประมาณนี้คราบนะครับคราบของตัว เปื้อนนะ แต่เดี๋ยวผม ทำความสะอาดสปาให้นะครับอันนี้ฮะมีนิดหน่อยนะครับ โอเค นะครับ ใครหารถครอบครัวอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะครับสำหรับ Toyota Sienta นะครับ เป็นรถปี 2018 นะคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.5V นะครับ ตัวท็อปเนาะ เลขไมล์130,000 โลนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับ ใครสนใจทักแชทหาผมด่วนได้เลยนะครับ ที่ 0992602443 นะ ถ้าด่วนก็โทรได้เลยนะฮะ ถ้าผมไม่ได้รับผมโทรกลับทุกสายแน่นอนนะครับ เป็นสีขาวนะ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ เพราะว่าพลาดแล้วเนี่ย ไม่มีเข้ามาง่าย ๆนะครับ เป็นรถตลาดที่คนนิยมคนต้องการนะครับ แล้วก็มือเดียวอย่างนี้หายากเลขไมล์ขนาดนี้หายากนะ สภาพแบบนี้นะฮะ โอเค ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝาก กดติดตามไว้นิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ จากทางช่องผมนะครับ เพราะว่าผมมีรถให้เลือก ทุก segment นะครับ นี่ฮะไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับ รถกระบะแคป4ประตู รถตู้ รถ PPV รถ MPV นี่ฮะนี่เป็นสต็อกเป็นโกดังนะครับ ก็มีลูกค้านะครับมีเซลล์พาลูกค้ามาดูนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานยังไง ทักมาคุยมาสอบถามกับผมก่อนได้นะครับ ช่องนี้ก็จะรวมๆมาให้นะว่าเป็นรถครอบครัวซะเป็นหลักนะครับ แต่ถ้ารถรุ่นอื่นก็ทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ